นึกว่าคุยเฉยๆอย่างเดียว
ไอ้ไม้เหี้ย มึงกล่าวหากูแล้วมึงก็เป็นฆาตกรไอ้สัสอันนี้เป็นแก๊งคอนเทนต์ได้เลยอ่ะ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้
ปิดเสียงไอ้กีนเถอะ
ไอ้ที่มันหัวเราะนะเป็นความจริงอะแต่เสียงมันแตกจนฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้กินมันชอบหัวเราะอ้ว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 
กูจึกเลือดอีแพ้เว้ยแล้วก็วิ่งผ่านไอ้ก่อนแล้วก็ไปชั่ววินนี่ไอ้เหี้ย
ไม่กู
ทุเล่
เห็น
ไอ้
เล่ไอ้ไม้
เอาว่าไงที
วินนี่
โอเค คราวนี้จะต้องไปไหนกันดี
ไม่รู้
โอเคนั้นโค้ชจะไปหา document แล้วกัน ส่วนนายก็ทำค่าของนาย
โอเค
พลังตัวพวกเป็ดด้วยกัน
โอเคโอเค
ไม่น่าสนใจ
อะไร
ตกใจหมด เฮ้ย
ตีไม่โดนเลย
เฮ้ยตีหนูสิ
พี่
รายงาน
ไม่นะ
ตรงไหน
วินนี่
ไอ้เหี้ยกูสาบานได้กูมีเกียรติลูกเสือกูเดินเข้าไปกูหันซ้ายกำลังทำ quest อยู่กูหันกลับมาก็มีศพมายืนอยู่หลังกูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ตรงไหนวะตรงไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวไอ้วินนี่ตาย
กูเกิดกับวินนี่
ใครอยู่ด้วยใครอยู่กับใครบ้าง
แล้วก็กูอยู่กับไอ้ดอมนะกับไอ้กรีน
กูเกิดกับวินนี่แล้วก็
กูก็เดินแยกออกมา
ก่อนแจ้ง
อยู่กับทีแล้วก็แมตตี้
ก่อนแจ้ง report กูอยู่กับตอง
เพราะว่ากินเสียง
อ้าวเดี๋ยว
ใครไป skip ที่เพื่อนวะ
ใครกดกูไอ้เหี้ยนี่
ฆาตกรแน่ไอ้เป็ดอะเป็ดแน่
โดน
หิวข้าวจังกินอะไรดีอ่ะ
What the
โอ้
ใครอะ ไว้ใจได้นะ ไม่
ทำไงวะนะ
ไม่ทำไงไม่ทำอะไรกูนะ
เอา
อะไร
เอามัน
อะไรอ่ะปูตายเหรอ
quest เหรอ
ไม่ใช่
quest เหรอ
รอบสุดท้ายที่กูเห็นปูอ่ะคือ
ปูตาย
กูเจอปู ตอนอยู่ที่ห้องไหนก็ไม่รู้ล่าสุดที่ตอนที่กูเจอ
ล่าสุดกูเจอปูที่ช่างที่ร้านตัดผม
นึกว่า quest ขอโทษ
ตายหาอะไรที่ร้านตัดผมกันเยอะจังวะ ชอบร้านตัดผมเหรอ
กูเจอเนี่ยเจอไอ้กินกูเจอไอ้กินตรงร้านตัดผม
กูอยู่กับเพชร ล่าง map สุดเลย
กูว่าตองเป็นเว้ยตองทำตัวโคตรลึกลับเลย
เดี๋ยวตองก็ถามมึงอะไรอ่ะ
มันคืออะไรกูว่าตองเป็นแน่เลย
ไม่
ตองก็ถามว่าไอ้ปุ่มตรงนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะแล้วมึงก็จะตายทันทีเลย
เอาแล้วลืม
ไม่กูเชื่อว่าเป็นตองกูเชื่อว่าเป็นตองไอ้เหี้ยแน่นอน
อ่ะหลักฐานให้ได้ก่อนค่อยบอกเป็นตอง
ทุกคนปลอดภัยสำหรับตอนนี้ ข้าม
เออโอ๊ยตกใจ
แยก
ใจหมดเอ๊ะน้องสงสัยปืนไว้ทำอะไรอะ
เหรอ อุ้ยเจอศพ
ไอ้ดี
เจอศพ
วัด
ทีตาย
หนูอยู่ด้านล่าง
กำลังนี่อยู่จะไล่ตามหาคนอยู่ แล้วกูเจอศพไอทีตาย
โอ้ย ล้าง
ซึ่งตรงนั้นกูไม่เจอใครเลยอ่ะแสดงว่าไอทีโดนฆ่าก่อนหน้านี้แล้ว
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
ไอสัตว์กูอะบอกว่าแถวร้านตัดผม
ผมไปเดียว
ผมไม่โดนอยู่แทงกันบ่อยจัง
หนูอยู่ด้านล่าง
แสดงว่าไอ้เหี้ยแม่งชอบตัดผมกันหรือไงฮะ
แล้วกูได้เดี๋ยวนะเหมือนกูตอนแรกก่อนที่กูกำลังจะออกไปกูเหมือนในไอทีทีมบอกว่าบอกให้คนฆ่าอะไรสักอย่าง
เจอศพเหรอ
เจอศพสิตรงร้านตัดผม ซึ่งกูมาเจอแล้วไอที
มันเป็นที่อะไรกับร้านตัดผมไว้
แน่นอนแน่นอน
ไม่ได้ตอง
เอ้ยเดี๋ยวนะ
กูเป็นคนฆ่าเอง
เอ้ยไอ้เพชรก็ตายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
กูเป็นคนฆ่าเอง
มึงเป็นโดโด้อะไรไอ้เหี้ย
เว้ยไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
มันลงมือสังหารพร้อมกันเลยดิเมื่อกี้
แต่ว่ามันเป็นสองตัวแยกกันอยู่
ระวังนะไอ้เหี้ยมันจะมีหนึ่งในเนี้ยอาจจะมีโดโด้อยู่ระวังโหวตผิดนะ
หรือว่าโดโดตายแล้ว
เออ
ทำไม
เงี้ย
เอา
อะไร อะไรวะ
หมดอันนี้
จะไป
ไอ้ลานเฮียนี่เนี่ย
ศพไอ้วินนี่อยู่ตรงนี้
ไม่มึงตามนี่มึงตามกูมา
ไม่ศพอยู่ตรงนี้เว้ย
เอาไอ้สัส
อย่านะ กูยังไม่อยากตายในร้านตัดผม
กูก็ยังไม่อยาก
And the power what to do what to do
ไอ้กูว่าไอ้
เนี่ย
กูว่าไอ้
เหลือกี่คนเหลือเท่านี้ใช่ไหมที่บนที่มุงกันอยู่เนี่ย
กูว่าไอ้ไม้สงสัยบางคน
ข้างนอกหมอกลง
เฮ้ยอ้าว
เดี๋ยวก่อนนะทำไม
เฮ้ยอ้าว
เคย
Welcome to the เป็ด
ว้าวยานโดนจากล่างเลยอ่ะ
Oh no หมอกลง
สัตว์
ไอ้เหี้ยไม้ตาย
พี่ไม้
กูกำลังเดินไปไม้อยู่แล้วอยู่ดีมันก็ตายเว้ยกูเห็นศพมันอ่ะ
กับตองนะตอง
เหลี่ยมเลย
กูอยู่คนเดียวเว้ยกูไม่เห็นใครเลย กูไอ้ดอนเป็นโดโด้อ่ะ
ไอ้ดอนไอ้ดอนเป็นโดโดเพราะมันปักดี
อะไรวะ
เป็ดลำโพงตัวจริง
เป็นอะไรกิน
พูดอะไร
มึงพิมพ์เถอะเชื่อกูเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้โก้
ไม่ไอ้โก้ไม่ เยี่ยปากไปไอ้โก้
ห้องไง
เอา
ไอ้ก้อ
ไอโอ๊ตมันเหลี่ยมจัดไอโอ๊ตมันเหลี่ยมมาก
ไอ้เหี้ยไอโอ๊ตกับไอ้ปันเป็นกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นไอโอ๊ตเดินมาจากร้านไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นตั้งแต่ตาแรกเลยร้านตัดผม
ผมกำลังอันนี้เลยผมกำลังเก็บเงินเลยเขาปาดผม
กูไม่ค่อยมั่นใจไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะเป็นสองตาติดอ่ะ
เอาเปิดละ
ไอโอ๊ตรอสังหารคนอีกคนหนึ่งว่ะ ไอโอ๊ตมันจะสังหารอีกคนแล้ว
โอ๊ต เอาเหลือเกินโอ๊ต
โอ๊ต นาย
โอ๊ต
บอก
โอ๊ตโอ๊ต
โอ้ วิญญา
หนาวเหลือเกิน โอ๊ตกูหนาวเหลือเกินหนาวเหลือเกินช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 เอาเฮียหายไป
หายไปไหนแล้ววะ
หงอกโคตรหนาเลยอ่ะ
โอ้กูหนาวเหลือเกิน
แล้วที่เหลือไปไหนหมดวะ
เนี่ยตรงใคร
ภารกิจหมดเฮ้ยพวกกูจะได้
อ้าวชนะเรียบร้อย
เวทหมดก่อน
เฮ้ย กูไม่ได้จะบอกเว้ยไอ้ปันกับไอ้โอ๊ตไม่โอกาสฆ่ากูได้ตั้ง10 กว่ารอบเลยเว้ยแต่มันไม่ทำกันเว้ย
นี่อยากจะบอกว่าตะกี้หนูหลุด